สนับสนุนโดยสีมาครีม Lotus Impression
เฮ้ย ไอ้บิ๊ก ไปทำอะไรมาวะหน้าตายังก็ผีอะ
เพราะผมยังไม่ได้นอนเลยละสิพี่
แล้วไปทำอะไรอยู่ไม่หลับไม่นอนนะฮะ
ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไอ้พี่ที่ผมยืม iPad พี่ไปเล่นนะครับ
แสดงว่าติดเกมใน iPad พี่จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอะสิ
ติดเกมบ้าอะไรล่ะพี่ผมทำหายตั้งแต่วันแรกยังหาไม่เจอเลยครับเนี่ยที่ไม่ได้นอนเนี่ยผมหา iPad ให้พี่อยู่นะครับพี่
โอ้ยนึกว่าเรื่องอะไรก็แค่ iPad ฉันหาย เออนี่ทำ iPad ฉันหายเหรอ
ครับ
โอ้ยไอ้ฟูซื้อมาแค่2 อาทิตย์ยังผ่อนไม่หมดเลยนะเว้ย
ใจเย็นนะพี่เดี๋ยวผมผ่อนใช้ให้วันละ20แล้วกันครับ
โอ้โหผ่อนวันละ20 iPad นะเว้ยไม่ได้ผ่อนกับมงกับบังอะไรไปหามาใช้คืนให้ด้วย
สนับสนุนโดยยาวีกิฟยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ สบู่ใสโรเมฆ
ในการประลองครั้งนี้ไม่มีกติกากำหนด แล้วแต่ความถนัดของใคร ใช้ต่อสู้กันถ้าใครชนะ ก็จะได้รับตำแหน่งสืบทอดเป็นเจ้าพ่อต่อไป คู่แรกจะเป็นฝั่งของลูกคุณนายสองและลูกของคุณนายสามต่อสู้กันแบบ tag team ตามความถนัด
ฉันไม่กลัวหรอกจะบอกให้นางคุณนายสามเพราะว่าฉันได้ส่งลูกของฉันทั้งสองคนเนี่ยนะ ไปเรียนฝึกวิชากับลูกศิษย์อาจารย์ยิบมัน
นั่นคือ
อาจารย์ยิบมึง เอาให้เต็มที่เลยนะลูกให้เต็มที่เลยนะลูก
เราสิ อาจารย์ของเราคือไซอิ๋ว แต่ลูกตัวเราคือไซน้อย
ไซน้อยอยู่แถวปทุมธานี
พี่เฉิน ส่วนเจ้าเฮ่งเจียเนี่ยเป็นหน้าที่ของฉันเอง
ดี
เชิญ
แพ้แน่
ลูกระวังนะลูกสู้เขานะระวังความสกปรกมันจะมาติดนะลูก
ได้เลย
โตไปเลยควง
สู้เขา
เฮ้ย
โอ้โห
แค่เสื้อผ้าลีลาก็กินขาดแล้ว
เฮ้ย โอ้
พวงดีซะด้วย
เฮ้ยยับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย และแล้วเจ้าก็หนีเข้าไปแล้วใช่ไหม
อยู่นี่
ทางนี้ลูก
คิดว่ากระบองแกจะไวกว่ามีดสั้นของฉันใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวทิ่มตัวเอง
ดีๆลูก
จะโดน
เดี๋ยวกางเกงก็ขาดหรอกฝั่งนู้นอ่ะ
ย
าย
หมุนไปลูกหมุนไปทางนู้น
ขว้างดีๆลูก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย วิชาก็ต้องมีเพียงแค่นี้เหรอ
ท่านพี่นะเฉิน มีดสงสัยจะสู้มันไม่ได้อย่างนี้ฉันจะใช้อาวุธลับกับมัน แกเตรียมตัวตายได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันกระจอกสิ้นดี มีแค่นี้เหรอ
คิดว่าฉันมีอันเดียวหรือไง นี่ เอาไป เล็งไปที่เบ้าตา
จอกนัก มีวิชาแค่นี้ปล่อยออกไปหมดเลย
สับไป สับ อะไร นี่สีแดงยังไม่ได้ปาเลยด้วย ไปเอามาจากไหน
โอ้โห ไม่ปามาเลยแล้วอายเขานะเนี่ย ปามาเลย
หน้าด้านเล่นขนาดนี้ยังจะอายอีกเหรอ
เฮ้ยยังไม่ได้ดูเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย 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 ยัง เดี๋ยว
ยังอะไร
ยังไม่เปลี่ยนข้างอีกเหรอ ข้างนี้มั่ง
ข้างนี้เหรอเตะล่วง เฮ้ยทันที
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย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 ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรมีอะไร
อะไรอีกอะ
โอ้ ขอเวลานอกก่อน
ทำไม
ยังมีเวลากระทืบอีกเยอะ เดี๋ยวขอไปเคลียร์กับไอ้นู่นก่อน ท่านพี่
ว่าไงศิษย์น้อง
ทำไมไม่แท็กสักทีโมแต่แอคอยู่นั่นแหละ
อ้าวถ้ากันยื่นมือมาสิ
ก็ยื่นมือก็เอาเรียกว่ายื่นมือปุ๊บว่า
อยู่ในศีลในธรรม
ในศีลไหนถึงเวลาต้องไปสู้เขาแล้ว
หลบไปได้ข้าจัดการเอง เชิญพี่เฉิน
อาเคียงลูก
เชิญปืนไวสู้เขาลูก ท่าเยอะ
อย่าอยู่เลยเฮ้ย
ท่านพี่
เต็มท้องเลย
เอาไปโดนลูกไหนเขาล่ะ
เม็ดแรกเฮ้ยหยิบไม่ทัน
เอา ใช้พลังภายใน
ดันออกลูกดันออก
โอ้ยมันใช้กำลังภายในอะ
จัดการมันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ระวัง
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
ปิดมาลูก ปิดไปให้ตาย
ไม่ระวังระวังเฮ้ย
เป็นอะไร จุก
โอ้ทำไมเราสู้มันไม่ได้ลูกสู้มันไม่ได้เออฝากไว้ก่อน
ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย
ไปอาชี
เฮ้
อาเซน
นายท่าน
เซน
ครับนายท่าน
โอ้ย
ไอเซน
อะไรเนี่ยสั่ง
ก็ประกาศสิเขาแพ้ไปแล้วอะ ก็รู้หน้าที่
ก็ประกาศใช่ไหม
ต้องให้เรียกอะไรต้องให้อธิบายอะไรยาวมากมายอย่างเงี้ย
ต่อไปนี้
ถึงเวลาเขาไอ้นั่นก็ต้องบอกกันเลยว่าใครแพ้ใครชนะ
ประกาศ
รู้ว่าอันนั้นแพ้อันนี้ชนะเราก็ไปบอกเขาไป
ต่อไป
ถึงเวลาประกาศก็ประกาศไปเลย
โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย
ให้กระโดดไปข้างข่าวอีก
ให้ลูกกูครับไม่ได้สู้
พูดอะไรนักหนาเนี่ย
ก็ไม่รู้หน้าที่ของตัวเองเลยอ่ะ
ต่อไปนี้ จะเป็นการต่อสู้ระหว่างลูกของคุณนายสี่ และคุณหนูอรัน
สู้เขาลูก โอเค
สู้นะลูก
เฮ้ยไวจริงๆอะ
เฮ้ย โอ้ไม่โดนด้วย
หัวเฉียวไปนิดเดียวเอง
มีอะไร
อ้าว
นี่แกอยู่ทำไมฮะแกอยู่ทำไม อยู่ให้เขาต่อยทำไมลุกขึ้นมา
แม่ก็มันบอกให้หนูหยุดอ่ะ
จะเชื่อมันทำไมลุกขึ้นดิ เร็ว
ทีหลังห้ามเรียกนะเว้ยต่อยเลยหลบได้ อะไร
นี่คือบัตรลด 70% เอาไป ทุกที่แถวรัชดาจัดเต็ม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รัชดาได้อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ถนนรัชดาก็แถวรัชดาภิเษกเนี่ยถนนน่ะ
ลด 70%
70%
อ้าวเฮ้ย
เรียกเสียความสุข
ระวังรถ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยพัดลมโอกาวา
อาเซนต่อไปนี้ก็เหลือคนที่จะต้องต่อสู้กันระหว่าง คุณวรัน และลูกของคุณนายสาม <laughs> ถ้าใครชนะ สืบทอดกันเป็นเจ้าพ่อได้เลย
ไม่ใช่ปัญหาถ้าแน่จริงแล้วก็ เชิญ
ไป
สู้เขาลูกพ่อ
งานนี้
เอาชัยชนะกลับมาให้ได้
ไม่ต้องห่วงลูก เราได้ตำแหน่งแน่ หงอคงลูกแม่
แต่การต่อสู้ของเราถ้าใช้กำลังภายในมันอาจจะเสียเลือดเสียเนื้อ แต่ข่าวว่าเต้นเก่งไม่ใช่เหรอ เราขอท้าท่านเต้นแข่งกับทีมเราสองคน
โอ้
ถ้าใครชนะ ได้เป็นเจ้ายุทธภพ <laughs> ตกลงไหม
จัดไป
เดี๋ยว อ๋อนี่มารถเมล์ใช่ไหมเนี่ย ฮะเหรียญเพียบเลยเนี่ย ฮะ
พ่อไม่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้มาทางเรือ
อ๋ อให้มาเรือ
ให้มาทางเรือ
เอาออกให้หมดก่อนไหมเดี๋ยวมีตีลังกาอีก ตายละตังค์เป็นปืนก็มีเหมือนกันฝากไว้นะกลับบ้านแล้ว
ของเขา
เพียบเลยเดี๋ยวเก็บไปให้
อ่ะ
เชิญ
เชิญ
เอาเลยเอาเลยลูกเต้นเลยเต้นเลยลูก
มาแล้วมาแล้ว เอาแล้ว
มาแล้ว
เอาแล้ว
มาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว อะไร ไม่ไปเองมั้งล่ะ ไม่ไปเองมั้งล่ะ
ยืนเฉยๆนี่ยังเหนื่อยเลย
โอ้โห ไปเหอะนี่หายใจเป็นงูเห่าแล้ว
ไม่ต้องห่วงน้องรักเดี๋ยวพี่จัดการเอง
จัดการมัน เสร็จแน่
ลูก
โอ้ยพอ โอ้ย โอ้ย พอพอพอเฮ้ย
หยุด
พอแล้ว
ไปนะ
มาแล้วแม่
นี่มันอะไรเนี่ยฮะ
เขาเต้นอะไรไม่สบาย
เดี๋ยวฉันส่งแกไปเรียนวัดเส้าหลินไปค้นหาธรรมะธรรมะเนี่ยนี่เอาชุดจากไหนมาใส่ฮะ
อ๋อไปที่อาคาซ่าวลาราม
ใช่ใช่ไหมทั้งคู่เป็นใช่ไหม
เป็นฮะ
ถ้าอย่างนี้ก็สืบทอดการเป็นเจ้าพ่อไม่ได้สละสิทธิ์ไปเลย
อ้าวพอตระกูลเราใครเป็นกระเทยนี่เป็นเจ้าพ่อไม่ได้
ท่านพ่อท่านพ่อก็เคยเป็นไม่ใช่เหรอท่านพ่อ
กูเลิกแล้วอีบ้า
ขายหน้าที่สุดเลยไปเลยใส่หัวไปหมดเลยไป โอ๊ยตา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 ย
เอาละ เอาแท่นบูชา ที่จะทำรับมอบ
ใช่ต่อไปเป็นการส่งมอบการสืบทอดการเป็นเจ้าพ่อ ขอเชิญ
เดินกลางลูก
เครื่องแต่งตั้ง ในการรับตำแหน่งเจ้าพ่อ อะไรเป็นอะไร
มันฟืบ เอาเลือดมา
เอาเลื่อนมา นี่แหละคือ เครื่องที่จะสืบทอดการเป็นเจ้าพ่อ
คุณหนู ลงเกลือ
อลัน ลงเกลือ ก็อยู่ที่เดียวแต่เขาเรียกอลันอลัน จะไปรับของมาขายหรือว่ายังไงหรือว่ายังไง
ไม่ต้องเล่น
ก็ผมจะรับมอบขอรับ
ให้รับขันทำการรับขัน
คุณหนูอรัน
ครับ
ท่านพร้อมที่จะรับหน้าที่เป็นเจ้าพ่อต่อไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ตั้งใจว่าตามเรา ผีปู
ผีปู
ผีย่า
ผีย่า
ผีตา
ผีตา
ผียาย
ผียาย
ไซ
ผีมอเตอร์ไซค์
นะโมนะเมียง
นะโมนะ
ตาเที่ยงหัวล้าน
ตาเที่ยงหัวล้าน
ใหญ่ปุ๊นมยาน
ยายปุ๊นมยาน
ยายสังวานนมโต
ไอ้ที่พูดมานี่ญาติแกทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อ้าวตั้งใจรับขันเพื่อจะสืบทอดเป็นเจ้าพ่อต่อไป
เข้าใจหรือยัง
เดี๋ยวก่อนอันนี้
เข้าใจยัง
นี่อะไรเนี่ย
เอาก็เป็นเจ้าพ่อต่อไปไง
เจ้าพ่ออะไรครับ
เอ้านี่ยังไม่รู้
จะเป็นเจ้าพ่ออะไรอ่ะ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เฮ้ย เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไร นี่มันเจ้าพ่อร่างทรง
โว้ยไม่เอาแล้ว
ลูกเจ้าต่อไปเนี่ยต่อไปเจ้าลูกจะเป็นคนเข้าทรง
ไม่
จะมีแขกมาหาเยอะแยะ
ไม่เอา
เอา
ไม่เอาอ่ะ
นี่โอ้โห ขอเชิญครับคุณแอนดี้ครับอาจารย์ครับเชิญครับตกลงแล้วไม่ใช่เจ้าพ่อมาเฟียไม่ใช่พ่อซิลลี่ไม่ใช่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เจ้าพ่อร่างทรง
ไหนคนไหนเจ้าพ่อ
อะไรทำอะไรครับ
เข้าทรงกำลังเข้าร่าง
เดี๋ยวถามคุณแอนดี้ครับวันนี้มาก่อนบ่าย comedy Town ของเราเป็นไงสนุกสนานไหมครับ
ดุมากแล้วก็อยากจะบอกว่ารอคอยวันนี้มาเกือบ10 ปีแล้ว
ทำไมรอขนาดนั้น
ตาหวาน
โอ้โหนี่
ไม่จริงๆตั้งแต่ดราก้อนไฟอ่ะ
ถ้ามาช้ากว่านี้จะหมดอายุกันหมดแล้ว
จะตายกันแล้วไม่ขอคือขอคิวมาไม่ได้ไงคือจะบอกว่าผู้พี่เนี่ยคือที่สุดของคำว่าวงการบันเทิงแล้วถ้าเราขาดผู้พี่ไปเนี่ยพวกเราก่อยเลยนะ
ถ้าน้องเขาชอบก็ดีแล้วพวกเราก็พยายามอยู่ ถ้าจะตายก็ค่อยทยอยตายไปทีละคนอย่าตายพร้อมกัน
วันนี้ถือว่าสนุกสนานมากครับอย่าฝากผลงานไว้ก่อนตอนนี้มีอะไรบ้างนอกจากทำเพลงแล้วชุดอะไรนะฮะบอกอีกที
ก็มินิอัลบั้มครับ ATK 3 ขายทุกนะฮะทุกสาขาของ B2S ไม่ใช่ BTS นั่งไปได้แล้วไปต่อแล้วไปซื้อได้
ร้าน B2S
แต่ก็ยังไงฝาก ส่งกำลังใจมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยววันที่ 6 พฤษภาคมนี้จะกลับไปผ่าตัดแล้ว
อ๋อ ก็ขอให้หายเร็วๆวันนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับคุณแอนดี้นะครับ
เขมพิมุก
แล้วก็คราวต่อไปนะฮะจะเป็นใครดาราหรือว่านักร้องคนไหนก็ติดตามของเรานะครับก่อนบ่าย comedy Town นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราลากันไปก่อนนะครับกับรายการก่อนบ่าย comedy Town มหานครแห่งความสุขสนุกได้ทุกวัน